เราจะพาไปชมหมู่บ้านของเรากันนะคะเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานไปกันเลยนะคะไปเลยนี่นะคะจะเป็นรอบๆหมู่บ้านนะคะจะเป็น
นี่คนขับค่ะ
นี่ค่ะคนขับนะคะ
รอเด็กอีกคนหนึ่ง
นี่นะคะ
น้องน้องบี
นี่มาแล้วนะคะ นี่ค่ะซูมเลย
ป่ะ
นี่นะ
เราก็เลือกไปกันเลย
นี่นะคะ ไปเลยค่ะ ไปเลยนี่นะคะจะเป็นรอบๆหมู่บ้านนะคะฝั่งนี้นะคะจะเป็นบ้านนะคะนี่นะคะ หลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นป่านะคะนี่เป็นกำแพงนะคะนี่ อันนี้เราถ่ายกล้องสดนะคะเราไม่ได้ตัดต่ออะไรนะคะนี่อันนี้น่าจะเป็นในป่านะคะก็จะมีบ้านคนนะคะ นี่นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นผู้ไม้นะคะ นี่นะคะอันนี้รถมานะคะเดี๋ยวเราเปิดแป๊บนึงนะคะนี่ฝั่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องออกกำลังกายนะคะ ฝั่งตรงนี้
เก่าแล้วนะคะ
ฝั่งตรงนี้จะเป็นร้านค้านะคะนี่ร้านค้านะคะนี่ จะเป็นแถวบ้านคนนะคะ
นี่นะคะถ้าต่อไปนี่จะเป็น ถนนใหญ่นะคะ
ถ้าเกิดออกไปตรงหน้าปากซอยนะคะจะเป็นถนนใหญ่นะคะแต่เราจะไม่ออกนะเพราะว่าเราจะไม่ออกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรถเยอะนะคะนี่นะคะ บ้านบ้านในในซอยเรานะคะอันนี้จะเป็นบ้านสองฝั่งนะคะจะเป็นสองฝั่งเลยนะคะนี่ จะเป็นบ้านสองฝั่งนะคะนี่นะคะนี่ เนี่ยค่ะจะเป็นบ้านสองฝั่งนะนี่ เดี๋ยวจะถ่ายฝั่งนี้ให้ดูนะคะฝั่งนี้ต้องบีมจะขับอยู่นะคะนี่ บ้านทุกหลังนะคะจะมีคนเช่าอยู่นะคะบางหลังก็จะโดนทุบทิ้งนะคะนี่นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแถวหมู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้นะคะอันนั้นจะเป็นถนนใหญ่นะคะถ้าเกิดตรงออกไปนะคะ นี่นะคะ ถ้าพิมพ์เมื่อกี้ยังไม่ได้ซูมถนนใหญ่เลย นี่นะคะฝั่งนี้นะคะจะเป็นบ้านคนนะคะฝั่งนั้นจะเป็นกำแพงนะคะอันนี้จะเป็นบ้านคนนะคะนี่
นี่ก็เป็นซอยเล็ก
นะคะ อันนี้จะเป็นซอยเล็กนะคะนู่นทางนู้นจะเป็นซอยเล็กนะคะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะทางนู้นจะเป็นซอยเล็กนะคะนี่นะคะตรงนู้นจะเป็นซอยเล็กนะคะ
มีโรงแรมเอ เจ นะคะอยู่หน้าบ้านเลย
โรงแรม เอ เจ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมคะนี่นะคะโรงแรม เอ เจ นะคะ เดี๋ยวจะซูมเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้จะค่ะจะเป็นกำแพงนะคะจะมี ของเยอะแยะเลยนะคะจะเป็นต้นกล้วยนะคะตรงนี้นะคะจะไม่มีอะไรนะคะจะเป็นแค่กำแพงนะคะตรงนี้จะเป็นบ้านคนเป็นเล็กๆเข้าไปนะคะ
บ้านพม่านะคะนี่
ฝั่งนี้นะคะจะเป็นบ้านพม่านะคะตอนเย็นๆจะไม่มีใครมาผ่านตรงนี้เลยนะคะเพราะว่ากลัวนะคะแต่ตอนเช้าๆจะขับได้นะคะตอนเย็นขับไม่ได้นะคะนี่นะคะนี่
มีบ้าน
อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะนี่นะคะ
นี่ก็บ้านพี่เองค่ะ
อันนี้คือบ้านของอันนี้คือบ้านของพี่อันนี้คือบ้านของคนขับนะคะนี่หลังสีเขียวๆนะคะนี่ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นรถนะคะนี่ ตอนนี้นะคะเราต้องหลบรถคันนี้นะคะ นี่นะคะต้องหลบรถก่อนนะคะเราต้องจอดอยู่กับที่นะคะเพราะว่ารถยังเพราะว่าเรายังไม่ไปนะคะนี่นะคะ นี่ นี่นะคะนี่ตรงข้างหลังที่เราผ่านมานะคะ นู่นนะคะตรงข้างหลังที่เราผ่านมานะคะ นี่นะคะนี่คนขับนะคะนี่คนขับสวยไหมคะ
ไม่สวยค่ะ
อันนี้นะคะ
แดดแรงค่ะ
แรงมากนะคะ
ลมแรงมากตอบผมแบบปลิวไปหมดเลย
ปลิวมาเลยนะคะนี่อันนู้นจะเป็นตรงที่เราผ่านมานะคะนู่น นู่นจะเป็นตรงที่เราผ่านมานะคะ นู่น นี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นบ้านคนนะคะ นี่ อันนี้คลิปชมหมู่บ้านนะคะไปแล้วนะคะ คนขับรถไปแล้วนะคะนี่ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เนาะ